ทุกคนครับ ก่อนที่ผมจะมาถ่ายคลิปนะครับผมก็จัดกล้องตัวนี้นะครับอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมวันนี้มันเอียงแปลกๆนะครับผมตั้งกล้องตรงๆไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าฐานที่ตั้งกล้องตรงๆกันนะ มันอยู่นี่ยังไงล่ะ ไอตัวนี้ โต๊ะหัก ก็คือว่าไอขาตั้งอะครับผมวางไว้บนโต๊ะใช่ไหมทุกคนเข้าใจว่าเป็นแง่ง3อันใช่ไหมทุกคนแล้วไออันที่3อะมันวางอยู่ตรงนี้ไงแล้วมันก็เลยวางตรงหน้าผมได้นะครับทุกคนครับแต่ว่าไอตัว <laughs> สภาพเหลือ ไออันนี้อีกอันนึงติดอยู่ที่โต๊ะ มันหักนะครับผมท่านผู้ชมครับก็เลยจะต้องวางเอียงๆอย่างนี้นะครับเพื่อให้ขากล้องที่อันที่3เนี่ยมันสามารถที่จะวางได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเดี๋ยวถ่ายรูปนอกรอบให้ดู นี่นะครับผมอันนี้ไม่ทิ้งเลยนะเนี่ยอันนี้เก็บมาให้ดูเลยนะเนี่ย โอเคครับผมก็7โหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับใน MNJ TV ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเบื่อกันหรือยังครับสำหรับการเปิดคลิป7ลง7โหลอะไรของผมเนี่ยก็แบบมันรู้สึกมันดูติงตองนะทุกคนนะเปิดคลิปอะไร7ลง7โหลนะครับหลายๆคนก็บอกผมอย่างนี้นะครับแต่ว่าทำไงได้ครับถึงแม้ว่าจะเปิดคลิปแบบติงตองแต่ว่าก็4ล้าน sub ครับ ก็ลงคลิปวันเดียว 3-4 ล้านวิวอะครับผมไอคนที่เปิดคลิปแบบไม่ปัญญาอ่อนอะทำได้ยังผมเปล่า พอ โอเคครับเอาเป็นว่าถ้าหากใครที่ยังไม่เบื่อเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับไม่อยากจะทิ้งมันไปจริงๆเราเปิดคลิปแบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผมโอเคไปเราไปเข้าสู่ตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โหวิชาใช้เล่นนะเนี่ย <laughs> ให้ตายเหอะทุกคนเห็นไหมฮะเห็นเธอหรือเปล่า <laughs> โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เปลี่ยนหน้าหลอนเข้าล็อบบี้ใหม่ด้วยเห็นปะโอ้ยอย่างเท่นะครับท่านผู้ชมครับปรับไปเรื่อยๆนะเท่ขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้ครับเราจะมาเอ้ย หมวกใหม่หมวกแห่งศาสตราอย่างนั้นเหรอไหนนี่ดูสิเป็นยังไงเอาว่าหมวกเคเหรอตัวเคป่ะวะมันคือตัวเคปะเอาว่ะไม่รู้ผมซื้อเลย <laughs> ซื้อแบบไม่คิดเลยว่ะท่านผู้ชมครับ โอเคครับเฮ้ย
โอเคครับเฮ้ย
วางไว้เฉยๆมันก็ยังจะตก ทุกคนจำไอ้แง่งตรงนี้ได้ไหมตอนนี้สภาพมันแยกส่วนกันแล้วนะแล้วตอนนี้ยังไม่ได้ไปโดนอะไรมึงเลย มึงอ่อนแออย่างนี้เนี่ย โอ้โห โอเคมาดูกันที่รักกี้รอย่อนะคะว่ามีอะไรบ้างเลยครับเฮ้ย SVD มาใหม่งั้นเหรอเอาว่ะแต่ว่าผมมีหมวกแห่งศาสตราแล้วผมจะเสกเข้าตัวผมนะครับท่านผู้ชมดูเพชรผมดูเพชรผมนะ โอ้ จงมีเอ๊ะ เฮ้ย มันเด้งเข้าตัวผมเลยครับท่านผู้ชมครับดูดิโอ้โหเห็นเท่ใส่ได้ปะวะลองใส่ก่อน เฮ้ย ใส่ได้ด้วยเพชรไม่ลดนะครับเพชรไม่ลดสังเกตได้เพชรไม่ลดจะไปดูฮึบโอ้โห เอาว่ะรอบที่3ฮึบฮึบฮึบ สะบัดว่าดูเหมือนชุดนี้จะมีเขาเรียกว่าจุดเด่นทางด้านของแขนซ้ายนะครับผมเราจะมาอ่านชื่อชุดนี้กันนะครับเซตนี้ชื่อเซตอสูรร้ายกลายพันธุ์เลือดจูบนะครับผม ทำไมกูรู้สึกตลกตลกกับชื่อคลิป <laughs> ก็ชุดนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบนะเหมือน Prototype เลยนะทุกคนเคยเล่นเกม Prototype เลยน่าจะรู้จักกันนะครับโอเคเดี๋ยวเสกเข้าตัวอีก ปิ้งเฮ้ย เอาว่าเด้งเข้าตัวแบบแต่งตัวได้เลยอ่ะโอ้โหเกินไปว่าโอ้โหชุด Prototype เอาว่าใส่ชุดนี้แล้วกันโอ้โหถือได้ด้วยถือได้ว่ะเสกได้หมวกแห่งซาตาว่ะมีอะไรที่อยากได้มีอะไรอีกที่อยากได้วะนี่ไงสุสานซ่อนทรัพย์ ดูหน่อยสุสานซ่อนทรัพย์สุสานชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมครับโอเคฮะน่าจะเหมือนกับว่าขุดไปเรื่อยแต่ว่าอันนี้ผมจะขุดหน่อยแล้วกันเนาะอยากจะขุดนิดนึงนะครับผมเพราะว่าที่อยากใส่เข้าตัวแล้วก็อยากจะสนับสนุน GM ช่วงนี้ก็แบบไม่ค่อยจะมีตังค์เท่าไหร่หรอก GM อ่ะ วันนี้ก็มาแบบแนวฮาๆทุกคนไม่ต้องคิดมากนะโอเคครับทุกผู้ชมครับขุดแรงๆว่ะ ผมจะเอาชุดนี้ขุดแรงๆชุดนี้ก็ ท่านเทพเจ้าวีพายส่งกล้วยมาให้ข้าเดี๋ยวนี้นะ โอเคครับผมได้มาแล้วครับผมนี่เฮ้ยปากสีฟ้าด้วยอย่างเท่ว่ะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาเสื้อนี้มันก็เท่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่เท่เท่าวันนี้นะครับนี่เอานี่ไปอวดในโหมดฟรีสไตล์ดีกว่านะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือแมตช์ระทึกคืนฮาโลวีนนะครับผมเล่นครบ3เกมนะครับรับไปเลยนะครับเล่นครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับก็รับของรางวัลตามนี้ไปได้เลยนะครับผมเจอกันครับผมโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเล่นเกม Garena Free Fire กันนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยจะขอไป act ในโหมดฟรีสไตล์นิดนึงก่อน โอเคครับผมได้แล้วเข้ามาแล้วผมใส่กระเป๋าก่อน กระเป๋าปีกเอาวะนี่ปืนก็ม่วงปืนก็ม่วงง่วงได้ไงฮะเข้านี่ก่อนแล้วสวยสวยครับไปดีครับจังหวะนี้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับผมคือ MNJ TV ครับคนดังนั่นเองฮะ ไม่เชื่อใช่ไหมทุกคนไม่สนใจผมตอนนี้ทุกคนไม่สนใจผมเพราะฉะนั้นทุกคนเอาท่านี้ไปกินเอาท่านี้ไปกินจ้า ตอนนั้น เอาว่าต้องมีคนมาหันมาสนใจบ้างแหละต้องมีคนหันมา มีว่ะตอนแรกคิดว่าจะไม่มีไปเรียกร้องความสนใจแป๊บ จ้า สนใจไหมสนใจเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเป็นไง สวยแท้ โอ้โหเอาว่าตอนนี้มีแต่คนมาลุมล้อมแล้วว่ะเอาหัวใจได้ทีหนึ่ง เอาอีก รัก FC ครับงอไปละขับรถเล่นดีกว่า ขับรถเล่นดีกว่า จีบด้วย <laughs> จีบด้วย จีบด้วย เอาว่าเฮ้ยหัวใจผม รักฟังนะครับงอเอาตายเอา ผู้หญิงเป็นลมแดดยังมีไม่จบเลยเอาตายเสียชีวิต ก็นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะสุ่มแกล้งเข้าไปเกลียนคนในโหมด 4v4 นะครับถ้าตาไหนเจอคนเกรียนๆเดี๋ยวอัดมาให้ดูนะครับผมโอเคเราไปรับชมกันได้เลยนะครับว่าจะเจอคนเกรียนหรือเปล่านะครับผมไป
แลนมาเร็วๆ
โอ้ยต่อมความเกรียนกูมาเต้นตุบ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 แล้วเว้ย
ไม่ไวครับไม่ไว ไม่ไวครับไม่ไว
ต่อมความเกรียนเรามาเต้นตุบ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 เลย คนปากแซ่บๆอย่างเงี้ยนานๆทีจะเจอนะ ไง
อยากซอยจุแล้ววะ
สร้อยจุล่ะอยากสร้อยจุอยากสร้อยจุแมนบอกเอาแมนแตกเลย เก็บได้เราจะแกล้งเน็ตหลุดกันนะทุกคนนะ
โอ้ยมันยงเทิงยังไงเขาก็ชนะ
ก็ยังไงขนมมาคือเกาแกล้งคนอีสานหรือคนลาวอะเนี่ย คนลาวน่ารักคนอีสานก็น่ารักแต่กูเนี่ยทำตัวไม่น่ารักกับเขาเลย
โอ้ แม่งกระจอกร้านว่ะ
เอ้ยอยู่ผู้เดียวอีกแล้ว
อันนี้คือการแกล้งนะครับผมเพราะรักจึงแกล้ง
ฟังนั่นนะ
ฟังไหน
ข้างหน้ามึงข้างหลังมึง
หัวเราะหัวเราะ
เอ้ย บักกล้วย
เบอร์สามกระจอกว่ะ
กูยืนนิ่งแล้ว
เบอร์สามประจำ
ขยับ เน็ตหลุดครับเน็ตหลุดครับ
เบอร์หนึ่งกระจอกว่ะ
ไม่ได้
เอ้ย
จะได้
เอาเฮ้ยกูยังไม่ทันทำอะไร
จะได้
เบอร์
เลยผมปิง199 ล้านเน็ตหลุดหลุดครับเน็ตหลุด แหม ลงไปแล้วหนึ่งสองคนจะแบกไหวหรือเปล่า เอาลงไปแล้วสองเตรียม
เว้นตามมา
เดี๋ยวคุณแม่ก็มาแลนมาพอดี
ตัวโดนด่าใน3 2 1ทุกคนถ้าผมโดนด่าขอคนหนึ่งไลค์
ไม่ยืนทำเหี้ยอะไรเนี่ย บักจาแมน
เดี๋ยวกูไปทางการกรรมเลยโดนด่าแล้ว
ยิงมันโอ้ยิงให้ออกลูกกระสุน้อ่ะหมดแม่มึงเอ้ย
เย
บักข้านแค่ยืนเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้บริเวณออกไปไป
มีความสุขจริงๆเลยว่ะ
ออกไปไอ้เหี้ย
ผมทำคลิปแกล้งเน็ตหลุดมาเป็น10คลิปกูเพิ่งจะโดนคนด่าคลิปนี้แหละคลิปแรกนี่แหละคือการประสบความสำเร็จอย่างนั้นหรือเย้ ปิดติ๊กตอก
เบอร์สามก็จะออกวะ
สัตว์ลุ่มกูเบิดเลย
แตกกูแตก
กูไม่ให้นะไอ้เบอร์สามโง่
กูดีนะมันดับ
อ่ะเดี๋ยวแล้ว
สามกระจอก
ไม่
เอ้ยเอาว่าเกิดการทะเลาะกันเกิดการทะเลาะกันแล้วที่
ทำไม
โอ้โหแม่งเน็ตกู
เบอร์สามพูดว่ากูไปว่าพวกมึงตอนไหน
ผมคือบักมิลกี่วะ
เบอร์สามบอก
เบอร์สามกระจอกวะ
เบอร์สาม
มาจังหวะนี้แหละ
เบอร์สามกระจอกวะ
เอ้ยทั้งๆที่กูเป็นคนหลุดแท้ๆเลยมันโดนด่าได้ไงวะ
เบอร์สาม
เบอร์สามกระจอกวะ
พูดอยู่คำเดียว
เบอร์สามกระจอก
เบอร์สามกระจอกวะโอ้ยหนอนคำหน่อยเอ้ย
มาเอาหน่อย โอ้ยเฮ้ยกูตายกูตายกูตาย แตกดิ แตกไปดิเรามาแล้วเรามาแล้วนาย มาแล้ว
เบอร์สามกระจอกวะ แต่แมนตั้งให้แต่แมน
เออ เบอร์สามกระจอกว่ะ
ชื่อจานเนวมันเรียกจานแมนคืออะไรวะ
จ่าแม่ครับจ่าแม่
เฮ้ยกูมือสั่นหมดแล้วเนี่ยมึงอย่ามากดดันกู
แต่แมนจัดการเบอร์สามแล้ว โอ้โหโอ้โหจ่าแมนโอ้โหเย็ดเย็ดจ่าแมนครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหจ่าแมนโคตรโหดเลยครับจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหจ่าแมนโคตรโหดเลยครับจังหวะนี้
จ่าแม่เฮีย มึงอ่าน ดี
จาม
เอาไลท์ไปหนึ่งไลท์ครับ
จ่าแม่
จานแมน
จ่าโอ้โหจ่าแมนโหดมากครับจังหวะนี้
จ่าแม่พ่อมึงอ่านดี มึงอ่านดี
ต่อจากนี้ผมชื่อ MNJ TV จ่าแมนนะครับผมทุกคน
เบอร์สามกระจอกว่ะ สัตว์
เดี๋ยวมันดาวแล้วมันดาวแล้วมันดาวแล้ว
เบอร์สามไม่ช่วยว่ะ
มาแล้ว
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังจ่าแมน
จ่าแมนกูจ่าแมนอีก
จ่าแม่ที่อะไรมึงอ่านดี
แล้วจ่าแมน
จ่าแนมวะ
จ่าแนมจ่า
จ่าเนมมั้ง จ่าเนม
กูเรียนมันมาว่ะ
จ่าเนมจ่าเนมจ่าเนม
กูเรียนมามันมา อะไรเขาครับ
เบอร์สามขี้ใส่กางเกงว่ะ
ตอนแรกก็เป็น จ่าแนมแล้วเป็นจ่าเนมแล้ว
เบอร์สามกระจอกว่ะ
อะไรของมันวะมันก็เล่นแต่มันโดนด่าเว้ย
เฮียอะไรเฮียอะไร
แต่ผมไม่เล่นแต่ผมไม่โดนด่าเว้ยผมงงเหมือนกันนะนี่ไงหัวแตก cover ให้เพื่อน cover ให้นายมีตัว cover ระดับตำนาน
เบอร์สามกระจอกว่ะ
โอ้ยมันก็พูดอยู่นั่นแหละเฮ้ยตั้งใจเล่นดิแม่ง จ่าแนมมาแล้วทุกคนไม่ต้องกลัวจ่าแนมจะไปสู้กับมัน
โอ้ยแม่งเอ้ยจอยบอกกู
มึงว่าเขากากแต่มึงล้มทุกรอบเลยนะเนี่ย
เบอร์สามกระจอกว่ะ
ล่วง
เบอร์สามกระจอกว่ะ
ล่วงสองล่วงสอง เรายิงมาหมดแล้วเรายิงมาหมดแล้วนาย
เบอร์สามกระจอกว่ะ
หัวแตกหัวแตก
เอาแม่เอาแม่เอาเมื่อกี้ล่ะข้างหลังเออ
ไอ้เป็นไง
เต้นนำเต้นนำเต้น
เบอร์สามกระจอกว่ะ
เบอร์สาม
ไอ้มันพูดมาพร้อมกันเลยแม่
เอาเบอร์สามเงียบไปไหน
เบอร์สามกระจอกว่ะ
อย่าด่าเบอร์สามเลยครับอย่าด่าเบอร์สามเลยใจเย็น
เบอร์สามกระจอกว่ะ PS กระจอกว่ะ
ก็ไม่ก็
เบอร์3ตั้งใจเล่นเลยครับไม่ต้องคิดมากนะ อะไรผมว่าไปด่าเขาทำไมวะกูก็งงไปก็ตั้งใจเล่นของเขาอยู่แต่เขาเล่นแค่เล่นไม่เก่งอะผิดปะวะไปด่าเขาทำไมเนี่ย3หัว
Surprise, motherfucker.
โอ้ย โอ้โหมันชุบกันพอดีโอ้โหชุบกันพอดีเลยขอโทษทีครับขอโทษที เบอร์1กระจอกว่ะ เบอร์2กระจอกว่ะ
เต้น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 
เบอร์3กระจอกว่ะ
เบอร์สามกระ
เบอร์4กระจอกว่ะทำไมเบอร์4เล่นโง่จังครับกับเบอร์2อะ ถ้าได้เอาน้องโกโก้มานะชนะได้พกไข่เนี่ยฮะเก็บไปได้3หัวเก็บไปได้3ไข่มาเนี่ย
ครับพี่เนม
สวัสดีครับ
FC พี่นะ
ขอบคุณมากครับ
ผมดูพี่ stream อยู่ครับดูแล้วก็เล่น
ดูแล้วเล่นเกมนี้เขาเรียกว่าดัก stream ปะ
พี่ยิงผมตายไม่ใช่เหรอจำได้ไหมแฟนตา
จำได้ครับจำได้
ผมชอบพี่มากเลยอ่ะ
อ๋ออ่ะนี่ให้ครับ
มา FC พี่นะครับ
ครับเดี๋ยวพี่ไป stream ต่อแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็การด่ากันในเกมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับก็อย่าเอาไปทำตามกันนะโอเคครับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับรักนะจุ๊บๆรอดูคลิปรีวิวบ้าน built-in เป็นยังไงแล้ววันอาทิตย์นะครับผมบ๊ายบาย
เขาบอก แกมันทำให้ฉันสร้างโลกตัวเอง โลก ในมือ ทำอะไรลงไปก็เพื่อตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างนั้น